สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกมบันทึกลับสามก๊ก part ที่ สิบห้า แล้วนะครับผมอ่าครับหลังจากที่เราไม่ได้ทำสามก๊กมาหลายวันแล้วนะครับผมวันนี้จะจะได้ มาผจญภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับณตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเกมจะมีกิจกรรมใหม่หลายอย่างเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้มันมีอะไรนะไอ้สุ่มกล่องบายรับรางวัลนะครับผมซึ่งก็คือ ไอ้อันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมคลิกให้ดูแล้วก็ตอนนี้มีสาตาเทพทองใหม่แล้วนะครับผมก็คือเอ่อพัดเว้นจันทร์นะครับผม จันทรามืดมิดจิตใจที่เงียบงันนะ อ่าสุ่มกล่องใบก็คืออันนี้นะครับผมก็มันจะมีจนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมครับก็คือมันจะแจกกล่องทุกวันนะผมไปสุ่มกันได้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ไอ้กิจกรรม ฉลองสองเทศกาลนะครับผมซึ่งก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมก็รับแหละนะคือคือยังไงผมก็ไม่คิดจะเติมเยอะนะผม นะเติมไปก็เท่านั้นแหละเปลืองตำลึงเปล่าๆผมเก็บตำลึงไว้รอพรุ่งนี้ดีกว่านะผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรมานะ ถ้าเป็นกิจกรรมไอ้หนูจะดีมากเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของสตาร์เทพทองก่อนนะ ว่าทำอะไรได้บ้างนะผม เรือหกแสนโจมตีป้องกันกายนะอ่ะ skill ครับมวลพกาลายนางนะฮะเมื่อโจมตีครั้งแรกทำให้แม่ทัพที่มีค่าความโกรธมากที่สุดของฝ่ายศัตรูและรอบข้างติดพิษทุกรอบหักค่าเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของผู้ที่ปล่อย skill ทำให้เป้าหมายใบ้ต่อเนื่องสองรอบใช้ skill ไม่ได้อ่ะโห อ๋อมันทำให้ศัตรูติด debuff นะผม อ่า เมื่อโจมตีครั้งแรกนะ โอเค อ่านะ อ่าใช่แล้วไอ้รู้สึกว่าสัตว์เทพทองมันจะมีพรสวรรค์ใช่ปะมันเป็นความพิเศษของสัตว์เทพทองนะ มันจะเพิ่ม buff ขึ้นไปอีกนะ ประมาณเหมือนอาวุธทองนะครับผม อ่ะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเอ่อสองเทศกาลของรอบนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผมมีกองทุนเดือนใหม่มาแล้วนะครับผมซึ่งมันก็ช่างล่อตาล่อใจผมจริงคือถ้าผมเติมอีกสามวันผมจะได้อุปกรณ์ทองชิ้นที่สามแล้วผมว่าตอนนี้ผมมีห้าสิบหก เพราะตอนนี้ผม มีให้กำเลงอยู่สองชิ้นก็คือง้าวกับมง เพราะวันชิ้นต่อไปผมจะเอารองเท้ามันจะได้อัตราครีเพิ่มอีกป้องกันอีกห้าหมื่นนะครับผม ดีมากดีมาก คือถ้าผมเติมอ่ะการตีว่ากำเหลงอีกยี่สิบวันน่าจะฟูน่า ฟูเกียร์ทองนะผมโคตรสุดอ่ะนะกำเหลงจะสุดมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรับก่อนนะครับ อีกสองวันได้อีกพันตำลึงนะ นี่อะไรเนี่ยโอเค รับนี่ก่อนนะโอเค อ่าก็ปักหมุดผมหมดแล้วนะครับผม ไม่รู้ผมจะเติมมันนะแต่ใส่ต้องได้เติมอ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนแล้วกัน คือใจนึงอยากเติมมากนะ <laughs> อยากเติมจุงเบย แต่เดี๋ยวต้องรอก่อนรอสถานการณ์ไลเรนเจอร์ก่อนว่า เป็นยังไงบ้างนะผม ว่าควรจะเติมไหม หรือถ้าไม่เติมผมคงต้องรอเดือนหน้าละ นะ ถ้าเป็นไปได้อาจจะรอเดือนหน้าสถานเดียว นะครับอ่ะ วันนี้ยังมีอะไรทำบ้างเลยอ่าใช่วันนี้เราจะ นี่เราจะอันนี้นะ เวโอนาโอเค ไม่มีใครเข้ามาใช่ไหม อย่างน้อยกองทัพผมก็มีคนอยู่แค่เนี้ย <laughs> ที่เหลือเตะออกมาแล้วเขาเลิกเล่นหมดแล้ว เศร้า อ่ะ คือตอนเนี้ยในกองทัพผมอ่ะที่เล่นกันอยู่มีอยู่แค่ ไม่กี่คนละที่แบบฟาร์มหนักๆจริงๆอ่ะแม่ นอกจากผมที่พังร้อยเจ็ดสิบสามล้านมีแค่คิมพามีโมบายเนี่ย ที่เขากำลังปั่นพลังตามมาอยู่นะผม นะฮะ คนอื่นก็ก็ยังเล่นแต่ว่ามีสิบสามวันเลย โอเค คือผมผมเข้าใจไว้ว่าผมไม่โหดไปแต่ผมจะพยายามเล่นทุกวันนะ เพราะมันชอบอะนะครับผมอันนี้ ไอ ดันเจียนเดี๋ยวผมไปเล่นเราลองกันได้มั้งนะ โอเค ไม่วันนี้ เราจะไปเล่นไอ้นี่กันนะผม ไอ้ฝ่าราคาขุนพลครับ เดี๋ยวตะลุยก่อน คือตอนนี้ผมรวยไอ้เนี่ย ไอหินเหลืองนี่ผมโคตรรวยผมมีร้อยกว่าอันนะ คือไม่ได้ใช้ร้อยแปดสิบ ขอดองไว้เยอะๆก่อนนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวรีรีปุ๊บ โอ้สี่สี่แม่เจ้า เอ่อ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียง damage โอเค อันนี้ก็ทั้งหมดฝ่าโจมตีฝ่าโจมตีอีกอ่าโอเค แค่เนี้ย เล่นทั้งสามตานะ คือกว่าจะซื้อไอหินแดงได้ต้องต้องฝ่าถึงด่านสิบนะผม ฝ่าประตูด่านสิบครึ่งผมคิดว่าอีกนานอ่ะพลังน่าจะต้องอย่างต่ำกับ สามร้อยล้านอ่ะ ขั้นต่ำต้องสามร้อยล้านผมมั่นใจ ผมหวังว่าไอ อีเวนท์ที่จะมาในคืนนี้ผมจะได้ผ่านตำลึงสักทีนะ <laughs> ผมอยากผ่านมากเลย ร้อยสามสิบเก้าร้อยเก้าสิบสาม เจ็บปวด เอ๊ะอันนี้ผมมีดองเท่าไหร่ละสามสิบเอ็ดโอเค ตอนนี้ผมแทบไม่ต้องการหินเหลืองมั้งผมต้องการไอหินแดงเดียวอะ ว่าของแดงมันเอาไว้อัพไอพวกขั้นเสือขั้นหงส์ นะ โอเค อ่านี่กัน เออผมไม่เคยลองฝ่าไปถึงชั้นสุดท้ายนี่หว่า ผมลองฝ่าสิ คือไม่รู้ผมจะฝ่าได้หรือเพราะว่าผมไอ ชั้นสุดท้ายอ่ะมันพลังเกือบต้องสองร้อยกว่าล้านอ่ะผมผมคิดว่าผมฝ่าไม่ได้ น่าน่าจะหนามากๆอ่ะ เนี่ย ไม่ไหวนะ ผมฝ่าไม่ไหวพลังมันห่างสี่สิบล้านสู้ไม่ไหว เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลอง อันนี้จกใช่ปะ จกดับจกทั้งหมด ลองดิ ดับจกมันจะตีจกแรงขึ้นนะผม เออ นี่ไง เนี่ยพอดับจกปุ๊บอยู่เลย นะผม อ่าโอ้โห แรงเกินอ่านี่จก ใช้ได้เลย ดับจกสิครับรออะไรเออ เนี่ยคนชอบเล่นค่ายโจ๊กอ่า อันนี้เท่าไหร่นะ ห้าถึงเจ็ดนะ ห้าถึงเจ็ด สามเก้า ผมจะไหวไหม โอเคไม่ไหวโอเคโอเค โอเคได้ ฉันดับโง่ก็ได้มา ดับแค่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ไม่น่าไหว ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีอะ อ่ะน่าจะไม่ไหวนะครับผมพลังตั้งหกสิบล้าน ห่างเกินไปนะครับผมแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เหลืออะไรละ โอเค อืม อ๋อใช่ใช่เอียงนี้ผมจะทำ อันนี้วันนี้เราจะจบตรงนี้กันครับผม เราจะจบด่านที่แปดกันนะ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ด่านเก้ามันต้องพังเท่าไหร่ผมว่าต้องสองร้อยล้านแล้ว มันต้องเยอะกว่านั้น ผมกำลังเดาว่า <coughs> เอ่อ พรุ่งนี้อาจจะเป็นเอ่ออีเวนต์ยันไม่ก็อีเวนต์ไอ้ขวาน อีเวนต์ขวานก็ดีใช้ได้ เอาไว้แลกไอ้พวกไอ้อาวุธทองได้เศษ โอเคครับผม อ่าแล้วก็ผ่าน ประตูหลักที่แปดแล้วนะ เรียบร้อย ไม่น่ามีตกค้างนะ มีไหม มีนี่ โอ้มี อ๋อตรงนี้ตรงนี้โอเค ตกหล่นนะ คือตอนเนี้ย objective หลักคือเราต้องการให้กำเหลงของทองฟูนะผมก็คืออุปกรณ์ทองนะให้ครบสี่ชิ้น จะได้มีแท้งสักทีนะครับผม แต่จะแท้งไม่พอกำเหลงต้องอย่างต่ำสักสองสามดาวนะ อ่าแท้งเนียนๆแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าคุณเอ่อต้องอัพไออุปกรณ์อย่างเดียวนะคุณต้องอัพสมบัติด้วยนะผมอัพทองนะ อัพทองสมบัติก็สำคัญนะ เรื่องขั้นก็สำคัญ โอเค ช่องแคบอ่านติ้งนะไปดูวันพลังเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบหกล้านนะผมห่างหกสิบล้านโอ้ หกสิบล้านแม่เจ้า น่าจะหนักอะน่าจะหนัก โอเค หนักแน่ๆอ่ะจากที่เราได้ไอ้เมื่อกี้นี้เราน่าจะอัพอันนี้ได้เนาะเดี๋ยว อ่ะอัพได้แล้วนะ ลายเสือนะอัพเลย อีกแสนเจ็ดคือไอ้แกะสลักผมไม่คิดมันเพิ่มเยอะ <coughs> ไม่คิดว่ามันจะเพิ่มเยอะเดี๋ยวรอได้ของทองอีกสองชิ้นข้างหน้าก่อนน่าจะโอเค นะ เอาไป โอเค ตอนนี้กันเวทล้านหนึ่งนะ <laughs> ตัวอื่นไม่ได้ขนาดนี้ พลังของหมวกทองอะ โอ้ใช่ต้องอัพอันนี้ด้วยดีกว่าต้องหลอมพลัง นะ หลอมพลังก็สำคัญนะ โอเค เรียบร้อย ตีสามล้านนะครับสำหรับกำเลงนะครับผม ล้านแปดสองล้าน <laughs> กำเลงสามล้านเลย สุดจัด เอ่อ อันนี้ได้แค่โอเค อ่ะ เอาสมบัติก็เยอะเนี่ยสองแสน แสนเจ็ดสามพันห้าสิบเจ็ดเลือดจะเจ็ดสิบล้านแล้วนะ โอเค คิดดูนะถ้าเป็นของทองนะผมว่ายังต่ำนี่เจ็ดสิบห้าล้านนะ ของทองถ้าเพิ่มนะผมคิดน่าจะร้อยแปดสิบ น่าจะได้นะ โอเคมีอะไรอีกไหมนะถ้าไม่มี อืม สมบัติ เดี๋ยวนะ สมบัติสมบัติ ศูนย์ห้าโอ้อัพนี้ได้อัพนี้ได้เอ่อ ได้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  อันไหนอันไหน มีอะไรอัพให้หมดนะ เอ่ออันไหนนะ กีบเลือกสมบัติสีแดงอันนี้ นะผมโอเคอันนี้ แล้วก็ เอ่ออันนี้ เราก็จะเลือกตาแม่ทัพอ่า เราก็จะสกัดนะ ทั้งสกัดทั้งอัพทองนี่สำหรับผมคือมันให้ค่าเยอะมากอะค่าสมบัติคือเยอะจริงๆนะ สองสามสองแสนสามโอเค โอเคต้านคริยี่สิบเอ็ด ฝ่าโจมตีสิบแปดนะ ก็เนี่ยตอนนี้ผมกำลังอัพทองอยู่นะ ซึ่งมันต้องใช้ไอ้กิเลนพวกนี้เยอะมากนะผมคือยิ่งอัพคือต้องใช้เยอะนะ แล้วประเด็นคือมันไม่ได้หาง่ายๆด้วยนะ ไอ้ร้านปรารถนามันก็มีขายแต่ว่าผมจนไงครับ ความจนครอบงำ อ่ะไหนก็ไหนนะซื้อนี่ โอเค อันนี้เพิ่มอะไรนะอ๋อเตียวเซียนโอเค เตียวเซียนอย่างเดียว โอเคนะผม ก็ อืม โอ้ผมผมเติมดีกว่านะ เดี๋ยวผมน่าจะไปเติมนอกรอบนะผมสำหรับไอ กองทัพเดือนนะผม ไอกองทุนกองทุนเดือนนะ ผมบอกเลยนะผมแนะนำจริงให้คุณเติมกองทุนเดือนมันคุ้มมากนะจริงๆนะครับ ก็รีบไปเติมกันนะผม ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสหน้าพรุ่งนี้อาจจะได้มาเล่นต่อก็ได้ใครจะไปรู้นะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผมเจอเจอกันใหม่นะครับครั้งหน้าสำหรับนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับบ๊ายบาย